จังหวัดปทุมธานี พี่น้องประชาชนแห่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโชคส่องอ่างน้ำมนต์อาสมฤาษีเณร ที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้า มีประชาชนจำนวนมากได้พาครอบครัวเดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณปางเก้าหน้าสูงสิบหกเมตรพ่อปู่ฤาษีพรหมเมศ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก กุมารทองเจ้าสัวเฮงเจ้าแม่ตะเคียนพระพิฆเนศและยังไปกราบพระสังกัจจายน์และหลวงพ่อมีในวิหารหลวงพ่อและถ้ำจินดามณีที่มีเจ้าเงาะและพญานาคที่เพิ่งเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปสักการะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในอาสมเพื่อขอโชคขอพรและเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วยังนำฟักทองมาแก้บนให้กับปู่ฤาษีพรหมเมศและนำน้ำแดงมาแก้บนกุมารทองเจ้าสัวเฮงหลังจากสิ่งที่ขอนั้นประสบความสำเร็จหลายคนยังเข้าร่วมพิธีถวายข้าวสารยกพ่อแก่อาบน้ำมนต์ลงน้ำบุญญาฤทธิ์ฤาษีหน้าทองและยังไปส่องเลขในอ่างน้ำมนต์บนศาลาบุญช่วย โดยไม่เลขจับกลุ่มกันนั้นก็คือเลข ศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปดและเก้าที่ลอยจับกลุ่มกันโดยในวันนี้ผู้สื่อข่าวได้พบกับนางสาวปลายมนัสสำราญล้ำเจ้าของร้านพะโล้ต้มยำ บันทอง พะโล้สูตรใหม่ไม่เหมือนใครที่มาลงณบุญฤทธิ์ฤาษีหน้าทองและให้อาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณเจิมพระพิฆเนศโดยนางสาวปลายมนัสได้กล่าวว่าวันนี้มาลงณบุญญาฤทธิ์และชาวพระพิฆเนศเพื่อให้ค้าขายดีโดยที่ร้านชื่อร้านพะโล้ต้มยำบันทองโดยมีอาหารแนวใหม่เป็นพะโล้ต้มยำรสแซ่บไม่มีหน้าร้านแต่มีบริการเดลิเวอรี่สามารถสั่งได้ News ยี่สิบสี่ อนันต์ปทุมธานีภาพข่าวเดราชทิพย์ศรีรายงาน